สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีประเด็นร้อนในวงการคริปโตมาคุยกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม คือเรื่องของ Charles Hoskinson ผู้ก่อตั้ง Cardano ที่เอ่อออกมาสนับสนุนโปรเจกต์ใหม่ของ Elon Musk อย่าง Grokipedia แบบเต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกันค่ะ
เขาดูจะหวังว่า Grokipedia จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องอคติที่เขาเชื่อว่า Wikipedia มีต่อ Cardano มานานแล้วนะครับ เหมือนเป็นอีกสมรภูมิในในสิ่งที่เรียกว่า สงครามข้อมูลของโลกคริปโตเลยนะ
อืม น่าสนใจมากค่ะ ประเด็นเรื่องข้อมูลนี่สำคัญจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่า เรื่องนี้มันมีอะไรน่าสนใจ แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้าง เริ่มกันที่เอ่อ Grokipedia ก่อนเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย ดูเหมือนมัสจะตั้งใจทำมาแข่งกับ Wikipedia เลยหรือเปล่าครับ
ก็น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ Grokipedia ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มความรู้ดิจิทัลตัวใหม่ที่ Elon Musk เพิ่งประกาศออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย เขาตั้งเป้าไว้ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลที่เอ่อแม่นยำที่สุด แล้วก็ไม่มีอคติด้วยสำหรับทั้งคนอ่านแล้วก็ เอ ไอ ด้วยค่ะ คาดว่าเดี๋ยวคงเปิดตัวเร็วๆนี้
แม่นยำไม่มีอคติ
ใช่ค่ะ จุดขายหลักที่มาสเขาชูเลยคือเรื่องความโปร่งใส ความเป็นกลาง แล้วก็แบบว่าปราศจากวาระซ่อนเร้นใด ๆ ซึ่งคำนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่น่าจะไปโดนใจฮอสกินสันเขาอย่างจัง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เพราะเหมือนกับว่า Hoskinson เขามีมีเรื่องกับ Wikipedia มาตลอดเลยใช่ไหมครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่ามันเป็นมายังไง
คือต้องบอกว่าฮอสกินสันเนี่ยเขาเชื่อมาก ๆ เลยค่ะว่า Wikipedia มีอคติกับโปรเจกต์ Cardano ของเขาแบบชัดเจนเลย เขาเคยออกมาพูดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นู่นแน่ค่ะ ว่า Wikipedia ไม่ยอมให้สร้างหน้าเพจของ Cardano แล้วก็มีประเด็นที่เอ่อผู้ก่อตั้ง Wikipedia คุณจิมมี่เวลส์ค่ะ บล็อกบัญชีส่วนตัวของเขาไปเลย
โอ้โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ บล็อกบัญชีกันเลย
กัน โดนลบ โดนแก้ไขข้อมูลอยู่เรื่อย ๆ เหมือนกันค่ะ มันก็สะท้อนความตึงเครียดเดิมๆอะค่ะ ระหว่างโลกคริปโตที่อยากจะมีพื้นที่นำเสนอตัวเองกับแพลตฟอร์มข้อมูลแบบเก่า ที่มีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่
โห ฟังดูเหมือนเป็นมหากาพย์เลยนะครับเนี่ย <laughs> ระหว่าง Hoskinson กับ Wikipedia พอมัสก์เปิดตัว Grokipedia ออกมาแบบนี้ก็เลยเข้าทางเลยสิครับ มองเป็นโอกาส
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลยล่ะค่ะ เขาน่าจะมองว่า Grokipedia อาจจะเป็นเหมือนสนามที่ยุติธรรมมากขึ้น ไม่ใช่แค่สำหรับ Cardano นะคะ แต่รวมถึงโปรเจกต์คริปโตอื่น ๆ ด้วยที่จะได้มีพื้นที่แบบว่านำเสนอความสำเร็จพัฒนาการหรือเรื่องราวของตัวเองได้แบบตรงไปตรงมามากขึ้น ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกบิดเบือนด้วยอคติอย่างที่เขาเคยเจอมา
อืม อื
อย่างที่ Hoskinson บอกไว้เลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ Cardano หรอกแต่เป็นก้าวสำคัญของความเท่าเทียมในโลกข้อมูล คือเขามองไปไกลกว่าโปรเจกต์ตัวเองนะคะ
ฟังดูก็น่าสนใจนะครับ มีความหวังดี แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเอ่อการไปพึ่งแพลตฟอร์มของ Musk อีกทีเนี่ย มันจะรับประกันความเป็นกลางได้จริงแค่ไหน หรือสุดท้ายก็อาจจะมีอคติในรูปแบบอื่นแฝงอยู่หรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะที่หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน แต่ถ้ามองในภาพรวมๆนะคะ สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ ปรากฏการณ์เนี้ยมันยิ่งตอกย้ำว่าในยุค เว็บ ทรี ที่กำลังก่อตัวเนี่ยค่ะ ยุคที่เน้นเรื่องการกระจายศูนย์มากขึ้น การควบคุมข้อมูล หรือการสร้างเรื่องเล่า narrative เนี่ยมันสำคัญไม่แพ้ตัวเทคโนโลยีเลยนะคะ
จริงด้วยครับ
คือใครคุมข้อมูลได้ก็เหมือนกับคุมมุมมองความคิดของผู้คนได้เลย
อืม
การที่ Elon Musk ซึ่งเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมาก กระโดดลงมาเล่นในสนามนี้เองทำให้ Grokipedia เนี่ยมีศักยภาพเลยนะคะ ที่จะกลายเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงของ Wikipedia ได้
ก็น่าจับตาดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดถ้ามันทำได้สำเร็จจริง ๆ มันอาจจะส่งผลดีมาก ๆ ต่อพวกบล็อกเชนทางเลือกอื่น ๆ หรือที่เรียกกันว่า altcoins นะคะ อย่างเช่น เอ ดี เอ ของ Cardano เอง หรือ Polkadot ที่เน้นเชื่อมต่อบล็อกเชน หรือ Avalanche ที่เร็ว ๆ
ครับครับ พวกโปรเจกต์ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสหลักเท่า Bitcoin เนาะ
ใช่ค่ะ โปรเจกต์ที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้าม หรือนำเสนอได้ไม่เต็มที่ในแพลตฟอร์มเดิมๆ ก็อาจจะมีพื้นที่ให้พิสูจน์ตัวเองมากขึ้นใน Grokipedia ก็เป็นได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือการที่ Hoskinson ออกมาหนุน Grokipedia เนี่ย มันมีนัยยะมากกว่าแค่ความขัดแย้งส่วนตัวกับ Wikipedia นะครับ แต่มันคือการเดิมพันครั้งสำคัญในสงครามข้อมูลของโลก เว็บ ทรี เลย ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นคนกำหนดความจริง หรือเรื่องเล่ากระแสหลักในโลกคริปโตกันแน่
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราต้องคิดตาม แล้วก็จับตาดูกันต่อไปนะคะว่า Grokipedia เนี่ยจะทำได้จริงตามที่ประกาศไว้ไหม จะรักษาความเป็นกลางอย่างแท้จริงหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเลยคือ ในโลก เว็บ ทรี ที่ข้อมูลมันมีค่ามหาศาลแบบนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้กุมอำนาจในการควบคุมความจริง อันนี้น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการวิเคราะห์ครับ
ยินดีค่ะ
และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Crypto News ในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญอัปเดตในโลกคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ